สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวนครศรีธรรมราชนะคะ สวัสดีโค้ชเหลิมค่ะ และสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะแม่แอลก็อยู่ที่บริษัท Lazada ประเทศไทยจำกัดนะคะ ตึก 27 เอ้ยตึกชั้น 28 อิมโพเทียนะคะ ก็นี่ค่ะบริษัทนะคะก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็เป็นห้องประชุมนะคะ ถึงใครวันนี้นะคะไม่ได้มาเยี่ยมชมบริษัทก็ ไม่ต้องเสียใจนะคะ แม่แอลอัดคลิปส่งให้นะคะ บริษัท Lazada ก็เป็น ในเครือของอาลีบาบานะคะ แล้วก็บริษัท Youpik นะคะ ที่โค้ชเหลิมนะคะ ที่แม่แอลทำการตลาดอยู่ก็เป็นเครือของ Lazada เครือของอาลีบาบานะคะ ให้เกิดความมั่นใจนะคะ วันนี้แม่แอลมายืนอยู่ที่จุด ตึก อิมโพเทียนะคะ ชั้น 28 นะคะ เดี๋ยวจะเช็คอินให้ดูด้วยนะคะ ตรงนี้ก็คือบริษัท Lazada ตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์นะคะ เป็นเคาน์เตอร์ที่ใครจะมาติดต่ออะไรนะคะ ไม่ใช่ขึ้นมากันง่าย ๆนะคะ ต้องมีเจ้าหน้าที่นะคะ ที่พาเราขึ้นมาด้วยนะคะค่ะ ขอให้โค้ชเหลิมมั่นใจนะคะ ในการทำธุรกิจครั้งนี้ Youpik นะคะ เป็นเครือของ Lazada 100%นะคะ ขอให้มั่นใจแล้วเราก็ทำงานกันอย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็ร่ำรวยกันทุกคนนะคะ ใครสนใจที่จะทำธุรกิจนะคะ กับโค้ชเหลิมก็ add ไลน์มาตามข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ